สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนนะครับ ก็มาพบกับครูปืนอย่างเช่นเคยนะครับ ในวิชาพละศึกษาของเรานะครับ ในชั้นป สี่ นะครับนะอ่าวันนี้เราก็จะมารู้ว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ครูปืนจะมาสอนต่อยอดจาก คลิปที่แล้วนะครับนะในคลิปที่แล้วนักเรียนได้เรียนการสร้างความคุ้นเคยนะครับ การสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลลูกแชร์บอลนะครับ คืออยู่กับที่ไม่ได้ขยับไปไหนเลย สี่แบบฝึกนะครับนะนักเรียนพอทำได้ไหมครับนะทำได้นะไม่ยากนะเพราะครูครูคัดมาเนี่ย คัดมาแต่ให้นักเรียนทำได้นะครับนะง่ายๆฝึกในบ้านนะครับ ทีนี้ใครที่ส่งงานครูนะครับ ตรงต่อเวลานะครับ ก็ถือว่าดีครับ เยี่ยมครับ ส่งต่อเวลาครับ ก็พยายามให้นักเรียนทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ ถ่ายรูปส่งมานะครับ ตรงต่อเวลานะ จะได้ไม่ต้องลำบากครูประจำชั้นเขานะครับ ในการตามงานนะครับ โอเคไหมเวลาครูออกเกรดออกคะแนนก็จะได้ ง่ายๆนะนักเรียนนะ โอเค อ่ะ เราจะมาพูดถึงในคลิปนี้กัน ก็คือ ต่อยอดจาก คลิปที่แล้วก็คือ การเลี้ยงลูกบอลอ้อมหลักนั่นเองนะครับ ก็คือ การ สร้างความคุ้นเคยคล้ายกันครับ แต่ว่ามันจะมีการเคลื่อนที่เฉยๆนะครับ จากที่เราฝึกใน คลิปที่แล้ว เราอยู่กับที่ใช่ไหมครับ แต่ในคลิปนี้ครูจะพานักเรียนมาฝึก การสร้างความคุ้นเคยแบบเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ไม่ยากครับ ครูก็จะเลือกมา สี่แบบฝึกเหมือนเดิมทำไมครูปูนชอบเอาสี่แบบฝึก เพราะว่ามันพอดีครับ <laughs> มันพอดีนักเรียนก็จะไม่เยอะไม่มากเกินไปนะครับ แต่นักเรียนสามารถไปค้นหาค้นคว้าแบบฝึกเพิ่มเติมเองได้ครับ เพราะครูก็จะสอนแค่เรียนรู้เฉยๆนะครับว่า นักเรียนนำไปใช้ได้นะครับ เพื่อออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเอง โอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราทำการฝึกปฏิบัติกัน แต่ก่อนอื่นครูบอกเลยว่าอย่าลืมครับ ก่อนที่เราจะฝึกปฏิบัติกัน เราควรทำยังไงครับ ก็คืออะไร ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเสมอนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อเตรียมพร้อม ลดการบาดเจ็บนั่นเองนะครับ เพื่อเราฝึกปฏิบัติไปเนี่ย เราจะไม่บาดเจ็บนะครับ เราจะเล่นได้อย่างปลอดภัยนะ โอเคนะอ่ะ อุปกรณ์นะครับ ลูกแชร์บอลเหมือนเดิม หรือนักเรียนมีลูกอย่างอื่นก็ใช้ได้ครับเหมือนที่ครูบอกไปเมื่อคลิปที่แล้ว ลูกบอลลูกบอลเลยได้หมด แต่ในคลิปนี้ก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มมาคือ marker หรือกรวยนั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนไม่มีนักเรียนมันต้องไปบอกผู้ปกครองว่าให้ซื้อมานะครับ ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องซื้อเลยนะครับ นักเรียนสามารถหาอุปกรณ์ทดแทนได้ในบ้านนะครับ อย่างเช่นอะไรครับ ขวดน้ำนะครับใส่น้ำตั้ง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 ก็ได้หรือใช้รองเท้าตั้งหรือใช้ อุปกรณ์ของเก้าอี้ที่มันไม่มี น้ำหนัก เยอะนะครับเบาๆที่นักเรียนสามารถถือยกได้นะครับวางนะครับทดแทนได้หมดนะไม่ซีเรียสครับนะไม่ต้องไปให้ผู้ปกครองซื้อนะครับมันจะลำบากผู้ปกครองครับเพราะผู้ปกครองทำงานมาก็เหนื่อยแล้วนะครับนักเรียนนะโอเคไหมเราเรียนอยู่ในบ้านก็โอเคแล้วนักเรียนทำได้ก็โอเคแล้ววันนี้ครูปืนก็จะเอามาสี่แบบฝึกเหมือนเดิมครับ แบบฝึกง่ายๆนะครับให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติกันในในบ้านนะครับนะ สี่แบบฝึกเหมือนเดิม ครูครูจะเอามาเพื่อให้เรียนฝึกนะครับ ปฏิบัติเพราะว่ามันมันครูจะเลือกคัดเลือกมาแบบง่ายๆนะครับถามว่าแบบฝึก มีหลายรูปแบบไหมมีครับมีเยอะมากเลยครับนักเรียน นักเรียนสามารถไปค้นคว้าใน Google ได้เลยนะครับมันมีแบบฝึกเยอะมากแต่ครูจะเอามาใช้เนี่ย คือเป็นเบสิกง่ายๆพื้นฐานที่นักเรียนสามารถฝึกปฏิบัติได้นั่นเองนะครับโอเคไหมครับอ่า เพื่อไม่การเสียเวลาครับ เดี๋ยว เราจะไปทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเราจะทำการ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันนะครับก่อนที่จะฝึกปฏิบัติกันนะครับโอเคนะครับอ่าท่าแรกนะครับให้เราชูมือขึ้นสูงครับประสานกันครับ เขย่งปลายเท้าขึ้นลงสิบครั้งนะครับ นับหนึ่งถึงสิบไปช้านะครับไม่ต้องรีบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับโอเคครับท่าต่อไปครับให้เรา ดันเอามือจับศีรษะครับค้างไว้นับสิบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับต่อไปสลับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ ต่อไปครับ เอามือขวาพาดด้านซ้ายครับมือซ้ายดันเข้ามาลำตัวครับนับหนึ่งถึงสิบครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับสลับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ ไปครับให้เรากางแขนออกครับบิดเอวซ้ายขวาสิบครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ เสร็จแล้วให้เราก้มแตะสลับซ้ายขวานะครับเหมือนเดิมนะครับสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ ต่อไปนะครับให้เรายกเท้าขวาขึ้นมานะครับ ดันเข้าลำตัวครับนับหนึ่งถึงสิบครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับต่อไปสลับเท้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ เข้าลำตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับไปด้านหลังครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ ต่อไปครับ กดหัวเข่าครับหันหน้าไปด้านขวาก่อนครับ กดหัวเข่าลงขาหลังตึงครับค้างไว้นับสิบครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ สลับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ ก้มแตะปลายเท้าค้างไว้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ ทำมือประสานกันครับ อย่าไปข้างหน้าครับก้มศีรษะลงค้างไว้นับสิบครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ ยกไปด้านขวาครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับยกด้านซ้ายครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ ต่อไปครับให้นักเรียนสะบัดข้อมือข้อเท้านะครับสิบครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ โอเคครับเมื่อกล้ามเนื้อ นักเรียนเตรียมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำการฝึกปฏิบัติกันครับ โอเคครับเมื่อนักเรียนทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ฝึกกันนะครับการเลี้ยงลูก อ้อมหลักนั่นเองนะครับนะนี่ก็คือที่เรียนเห็นนี่คือเป็นกลวยหรือ marker ของเรานะครับนะ สำหรับนักเรียนที่ไม่มีอุปกรณ์ก็เหมือนที่ครูบอกครับใช้ขวดน้ำหรือใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับทดแทนได้นะครับ นะโอเคไหมโอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับนะเดี๋ยวเราจะมาทำการฝึกกันเลยนะครับ สี่แบบฝึกด้วยกันนะครับนะโอเคไหม ฝึกช้าๆนะครับฝึกจากง่ายไปหายากนักเรียนไม่ต้องทำเร็วนะครับนักเรียนดูครูก่อนรอบหนึ่งก็ได้แล้วค่อยทำตามก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ นะฝึกไปเรื่อยครูเอาเบสิกง่ายๆมาให้เรียนฝึกนะครับเพื่อให้เรารู้นะครับหลักการเล่นการออกกำลังกายที่ถูกต้องนะครับก็คือการเลี้ยงบอลอ้อมหลักนะครับก็คือการสร้างความคุ้นเคยนั่นแหละครับก็คือแบบเคลื่อนที่นั่นเองนะครับอ่าโอเคไหมครับ แบบฝึกที่หนึ่งนะครับมามาเลยครับแบบฝึกที่หนึ่ง แบบฝึกที่หนึ่งนะครับเราจะกลิ้งลูกบอลนะครับสลับซ้ายขวานักเรียนสามารถใช้แขนทั้งสองข้างเลยนะครับโอเคไหม ทำไมใช้แขนเพราะครูบอกแล้วว่ากีฬาแชร์บอลนะครับเขาจะใช้แขนในการเล่นนะครับไม่ได้ใช้เท้านะครับโอเคไหมเราเลยต้องฝึกแขนเยอะหน่อยโอเคไหมครับ อ่ะแบบฝึกที่หนึ่งนะครับเราจะกลิ้งลูกบอลสลับซ้ายขวาโอเคไหมครับอ่า ท่าเริ่มของเรานะครับวางลูกบอลเลย วางด้านขวานะครับ จากขวาไปซ้าย จากซ้ายไปขวาสลับซ้ายขวาไปเรื่อยครับไปแล้วก็กลับนะครับนักเรียนฝึกแบบนี้นะครับ สามถึงห้ารอบก่อนนะครับเพื่อให้ความให้เกิดความคุ้นเคยครับชินนะครับโอเคไหมครับอ่ะแบบฝึกที่หนึ่งของเราครับพร้อมนะครับเริ่มเลยครับเวลากลิ้งครับกลิ้งเลย ใช้สองมือช่วยเลยครับกลิ้งกลิ้งกลิ้ง นะครับสลับซ้ายขวา วน สลับซ้ายขวากลิ้งนะครับเห็นไหมครับนักเรียน ไม่ยากครับโอเค ปึ๊บ อันนี้ครูทำให้เรียนดูเนี่ยเป็นตัวอย่างแค่หนึ่งครั้งนะครับ แต่นักเรียนและนักเรียนฝึกเนี่ยก็ควรฝึก สามถึงห้ารอบครับเพื่อเกิดความชินและชำนาญ โอเคไหมครับ แบบฝึกที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ต่อไป แบบฝึกที่สองนะครับนะ แบบฝึกที่สองนะครับจะ นักเรียนเคยทำแล้วนะครับนะ เพียงแค่ว่าเคลื่อนที่นั่นเอง แบบฝึกที่สองครับจับบอลอ้อมตัวเองนะครับแล้วก็เดินสลับ ซ้ายขวาผ่านขวดไปเรื่อยเหมือนเดิมนะครับโอเคไหม แบบฝึกที่สองพร้อมเริ่มครับ ไขว้บอลอ้อมตัวเองแล้วก็เดินสลับซ้ายขวาเห็นไหมครับ เคลื่อนที่สลับซ้ายขวา เชิบ วนแล้วก็กลับเหมือนเดิมครับวน นะครับอ่าสลับซ้ายขวาเป็นการแยกประสาทครับฝึกการเดินแยกประสาทไปเรื่อยครับเห็นไหมครับ โอเคแบบฝึกที่สองเหมือนเดิมครับฝึก สามถึงห้า รอบเพื่อเกิดความชินและชำนาญเหมือนเดิมเพื่อเกิดความคุ้นเคย นะครับนะต่อไปครับ แบบฝึกที่ สามครับ แบบฝึกที่สามเราจะทำการเบิ้ลบอลครับ เบิ้ลบอลเดินสลับซ้ายขวาไปกลับนะครับ ช้าๆนะครับไม่ต้องเร็วนะครับไม่ต้องวิ่งนะครับช้าๆขณะครูทำทำช้าๆเลยนะครับเบิ้ลบอลเบิ้ลสองมือก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะครับ เวลาเบิ้ลบอลนักเรียนน่าจะเบิ้ลเป็นแล้วนะครับนะเพราะคลิปที่แล้วครูได้ทำให้ดูไปแล้วนะครับการตีบอลขึ้นมานะครับลักษณะอย่างนั้นแหละครับ โอเคเบิ้ลบอลนะครับใช้ปลายนิ้วมือนะครับเบิ้ลบอลนะครับ พร้อมนะครับ แบบฝึกที่สามนะครับอ่าเบิ้ลบอล ซ้ายขวาก็ได้ครับแล้วแต่เรียนถนัดครับ ซ้ายขวาสลับไปเลยเบิ้ลบอลไปเลยครับ สลับซ้ายขวา เอาวนไปเรื่อยเบิ้ลวนไปเรื่อยครับ วนวน เบิ้ลไปก่อนครับเบิ้ลไปก่อนให้ผ่าน marker หรือผ่านกรวยครับ โอเค เห็นไหมครับนักเรียนเบิ้ลแบบนี้นะครับฝึกไปเรื่อยครับ สามถึงห้า รอบเพื่อให้เกิดความชินและชำนาญนะครับอ่าโอเค แบบฝึกที่สี่ของเรานะครับ จะยากหน่อยเพราะเป็นการกระโดดรับบอลนะครับ การกระโดดรับบอลผ่าน marker นะครับนะ กระโดด กระโดดข้าม marker อันที่หนึ่ง เท้าคู่นะครับ ติดกันนะครับรับบอล marker อันที่สองกระโดดรับบอล แยกขา นะครับสลับ สลับขาคู่แยกขาขาคู่แยกขาโอเคไหมครับจะยากหน่อยนะนักเรียนนะ นักเรียนต้องฝึกช้าๆไม่ต้องฝึกเร็วนะครับ อ่ะแบบฝึกที่สี่ของเรานะครับ marker อันแรกเราโยนบอลรับบอลกระโดดเท้าคู่ ยังไม่แยกขา marker ที่สองค่อยแยกขา ดูนะครับ โยนบอลเวลาโยนอย่าโยนสูงเกินไป อย่าโยนต่ำเกินไปโยนให้อยู่ระดับสายตาเฉียงสี่สิบห้าองศา เห็นไหมครับสี่สิบห้าองศารับบอลรับสองมือนะครับ นะ ดูนะครับโยนบอลกระโดดรับบอลเท้าคู่ก่อน โยนบอลกระโดดไปปุ๊บครับเห็นไหมครับเท้าคู่ ต่อไปครับ marker ที่สองครับแยกครับ โดดรับแยกขาจะแยกออกเห็นไหม สลับไปเรื่อยครับโยนแล้วก็คู่ แล้วก็ แยกแล้วก็ คู่ชิดกันเห็นไหมครับ นะต่อไปกลับครับเหมือนเดิม โดดเท้าคู่รับบอล กระโดดแยกขานะครับ โดดครับคู่ แล้วก็แยกขาแล้วก็เท้าคู่กำลังหัน เห็นไหมครับนักเรียน ยากไหมครับถ้าสุดท้ายจะเหนื่อยหน่อยนะครับกระโดด เท้าคู่ชิด เท้าคู่แยกนะครับนะ ทำไมคุณปูต้องเอาท่านี้ครับเพราะว่าท่านี้ แยกประสาทสายตามองบอลแล้วก็ขาเรามองไม่เห็นเรากระโดดเราใช้สัมผัสใช้ประสาทนะครับฝึกนะครับได้ได้ทุกส่วนครับแล้วก็ได้กำลังเยอะด้วย ของของกล้ามเนื้อขานะครับ แบบฝึกที่สี่นี่ นักเรียนก็ค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบนะครับนะ ฝึก สามถึงห้ารอบเพื่อเกิดความชินและชำนาญเหมือนเดิมนะครับเพื่อเกิดความคุ้นเคยนะครับ เพื่อเป็นเบสิกพื้นฐานนะครับ ในการเล่นกีฬาแชร์บอลนั่นเองนะครับโอเคครับ ทั้งสี่แบบฝึกนี้ที่ครูเอามาเนี่ย เป็นแค่พื้นฐานง่ายๆนะครับที่นักเรียนสามารถฝึก ในบ้านได้นะครับ แต่ที่จริงมันมีแบบฝึกที่ยากกว่านี้เยอะแยะเลยครับมีเยอะ นักเรียนสามารถไปเพิ่มเติมค้นคว้าหาเองได้นะครับฝึกเองได้นะครับแต่นี่ครูแค่เป็นแนวทางการฝึกเฉยๆนะครับ เพื่อให้นักเรียนดูมาแค่สี่แบบฝึกนะครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะไม่มีการบ้านนะครับ ให้นักเรียนทบทวนทักษะที่เรียนไปในวันนี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ